เอาละครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้ฮะเราอยู่ที่รถสองแถวนะครับนักเรียนกำลังจะกลับกันนะครับผมอยากพาท่านผู้ชมมาดูนะครับว่ารถสองแถวนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับผมเชื่อว่าหลายท่านนะฮะไม่รู้จักรถสองแถวนะฮะ บางสีนะฮะบางสีบางคันก็เป็นสีส้ม บางคันก็เป็นสีแดงฮะท่านผู้ชม บรรยากาศโคตรดีเลยฮะ ถ้าคุณได้ขึ้นรถสองแถวนี่คือยุดย้อนวัยวันวานเลยครับ บรรยากาศนั่งรถสองแถวผมว่าหลายคนยังไม่เคยนะฮะเดี๋ยวผมพาขึ้นไปชมนะครับว่ารถสองแถวเราเป็นไงบ้างนะฮะ
ครับไง สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับช่อง
พูด
นะครับ
ครับผมอ่ะเรามาดูครับ ดูนะครับรถสองแถว อ่าฮะโอ้โหพระเจ้า จะมีที่โหนอย่างนี้ฮะถ้าเราไม่มีที่นั่งเราก็ต้องโหนฮะนะฮะที่นั่งเราก็จะเป็นเล็กๆน้อยๆหน่อยฮะอ่ะทุกคนครับอธิบายหน่อยว่ารถสองแถวลมเย็นดีไหม
ดีค่ะ
ดีครับแต่ฝุ่นเข้าปาก
แอร์ธรรมชาตินะฮะนักเรียนบอกว่าเป็นแอร์ธรรมชาตินะครับโอ้โหท่านผู้ชมผมอยาก จริงๆผมอยากพาท่านผู้ชมนั่งรถสองแถวอย่างนี้มากเลยนะฮะเพราะเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับหลายคนอาจจะไม่เคยโหนนะฮะ เธอต้องโหนรถสองแถวใช่ไหมอ่ะทุกคนบ๊ายบายกล้องเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบายกล้อง ฝากติดตามช่องครูด้วยนะครับโอ้โหขอบคุณมากครับนักเรียนครับเจอกันครับผม บ๊ายบาย โอ้บรรยากาศรถสองแถวครับท่านผู้ชมเยอะมากเลยนักเรียนประมาณสิบกว่าคันฮะ สิบกว่าคันนะฮะที่ต้องขึ้นรถสองแถวหลายปีแล้วครับที่ไม่ได้ขึ้นแบบนี้บรรยากาศที่แบบโอ้ตั้งแต่ผมเด็กๆนะฮะ